ไปดูคำตัดสินคดีของหญิงชาวออสเตรเลียนะคะ ที่เธอฆ่าคนด้วยเห็ดพิษใส่เข้าไปในอาหารนะคะล่าสุดค่ะ
ครับ
เมื่อวานนี้ศาลออสเตรเลียตัดสินจำคุกเอริน แพทเทอร์สันเป็นเวลา สามสิบสาม ปี จากคดีฆาตกรรมญาติอดีตสามี สาม คน ด้วยอาหารที่ปนเปื้อนเห็ดพิษนะคะ โดยนี่นับว่าเป็นหนึ่งในบทลงโทษที่ยาวนานที่สุดสำหรับผู้หญิงในประวัติศาสตร์ของประเทศออสเตรเลียค่ะ ซึ่งผู้พิพากษาระบุว่าแพทเทอร์สันไม่มีความเมตตาต่อครอบครัวของสามีเก่าของเธอ หลังจากที่เธอเสิร์ฟเมนูอาหารบีฟเวลลิงตันที่ปนเปื้อนเห็ดพิษหรือว่าเห็ดหมวกมรณะ
ครับ
คณะลูกขุนได้ตัดสินว่าเธอมีความผิดฐานฆาตกรรม ทั้งแม่สามี พ่อสามี แล้วก็เฮเธอร์ ซึ่งเป็นน้องสาวของแม่สามี แล้วก็ยังพยายามฆ่าสามีของเฮเธอร์ ซึ่งเป็นเพียงผู้รอดชีวิตคนเดียวจากมื้ออาหารที่บ้านของเธอเอง เมื่อปี สองพันยี่สิบสาม ด้วยนะคะ ซึ่งคดีนี้ก็ได้รับความสนใจอย่างมากจากสื่อทั่วโลกค่ะ เป็นการพิจารณาคดีที่กินระยะเวลากว่า สิบ สัปดาห์นะคะ แล้วก็กลายเป็นที่ติดตามของชาวออสเตรเลียนับล้านคนเลยค่ะ
ครับ